โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียน ปัญญายะปริสุทธติ คนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างระบบคุณภาพงาน พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมสุขภาพและคุณธรรม และมีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า เรียนดี สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่ความรู้ คู่คุณธรรม ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวกาญจนาสภาพักษ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
8 คน
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด
30 คน
โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น สนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น กีฬา และทักษะอาชีพ การส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ให้นักเรียนมีสุขภาพดี จึงได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี เรื่องที่ 6 ระดับประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น มีการจัดสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ร่มรื่น สะอาด สะดวก เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 3 ปีซ้อน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นอกจากนี้โรงเรียนยังปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการบริหารจัดการขยะที่ดี เป็นโรงเรียนที่ดำเนินงานด้านการจัดการขยะระดับยอดเยี่ยม ตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น เป็นโรงเรียนรักษาศีลห้า โรงเรียนสีขาว โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข และเป็นสถานศึกษาพอเพียง มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อพัฒนานักเรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด และส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ